ใครเป็นคนให้มา Jennifer Lopez เหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
กีตาร์ของเรานี่นะคะคุณผู้ชมนี่
กีตาร์ตัวใหม่ใครซื้อให้คะ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าซื้อให้จากไหนคะ
จากลาซาด้า
จาก Lazada เหรอ
จริง
จาก Shopee ด้วยใช่ไหม
พี่ด้วย
ใครเป็นคนให้มา Jennifer Lopez เหรอ
ไม่ใช่ ป๊าป๊าที่เพชรนีให้มา
อ๋อ วันนี้คนที่ไปรษณีย์เขามาส่งให้น้องใช่ไหมคะ
ให้บิมเบอร์
อืม
เดี๋ยวกลับไปแล้วข้างในมันเป็นกีตาร์แต่ข้างในเป็นแต่ข้างนอกมันเป็นสีขาวแต่ข้าง ในมันเป็นสีชมพู
เรามา unbox กีตาร์จาก Shopee กัน ป๊าป๊าซื้อมาจาก Shopee ด้วยราคาเท่าไหร่ฮะ
29
29 บาทครับคุณผู้ชม
อูคูเลเล่เป็นเครื่องดนตรีที่มีต้นกำเนิดมาจากฮาวายในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 หรือเมื่อประมาณ 150 ปีก่อน โดยเริ่มจากที่นักดนตรีโปรตุเกสคนหนึ่งที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมายังฝั่งฮาโนลูลูของฮาวาย
ได้กีตาร์
ใจดีใจ
ทำหน้าดีใจทำยังไง รอมาหลายวันแล้วใช่ไหมกีตาร์
เราไม่ใหญ่วัน
ป๊าป๊า
จนสร้างความสนใจให้กับชาวพื้นเมืองฮาวายเป็นอย่างมากในสมัยนั้น และในที่สุดก็ได้มีการดัดแปลงเครื่องดนตรีจากโปรตุเกสดังกล่าว ให้กลายเป็นอูคูเลเล่ใช้สำหรับให้ความบันเทิงและสนุกสนานในหมู่เกาะฮาวาย และมันก็ถูกนำไปใช้กันอย่างกว้างขวางในหมู่เกาะนับตั้งแต่นั้นมา จนเมื่อประมาณปีค.ศ. 1950 ได้นำอูคูเลเล่ไปเล่นทั่วโลกและได้รับความนิยมอย่างมากมาย จึงทำให้อูคูเลเล่เปลี่ยนจากเครื่องดนตรีพื้นเมืองฮาวายกลายเป็นเครื่องดนตรีสากลในที่สุด
แทนแทนแทน แทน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  กีตาร์สีชมพูของน้องวีทอฝัน อันนี้เขาใส่ถุงพลาสติกมา โอ้ป๊าป๊านึกว่ามันเป็นไม้อะ
ไม่ใช่นี่กีตาร์
นึกว่ามันเป็นที่แบบทำจากไม้แต่มัน ทำมาจากพลาสติกนะทุกคนกีตาร์สีชมพูของน้องทอฝันนะ เดี๋ยวน้องทอฝันถือให้น้องก็ต้องอย่าเอาไปเล่นนอกบ้านนะคะ
ถ้ามันเอาไปเล่นนอกบ้านผมจะ เรียนในห้องพวกรักชาไดโนเสาร์กิน
ไม่ใช่ ทำอย่างนี้ ทำแบบพี่ริวอ่ะ
ไหนอะ
ร้องเพลงอะไรคะเล่นเพลงอะไรให้คุณผู้ชมฟัง อ้าว ร้องเลย
ต้องทำแบบนี้นะต้องทำแบบนี้
น้องวีร้องหน่อยค่ะ
โย
ดาดีโด ดาดีโด
นี่มันไม่ใช่นาวานะมันกีตาร์บี
เอาร้องด้วยดิดีดแล้วก็ต้องร้องเพลงด้วยสิ
อ่ะโยน วันนี้อันนี้สีชมพูนี่พิง
พิงค์สีชมพู
มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่เราจะอัน มันง่ายเกินไปใช่ไหม
ใช่ไหม ที่ฉันยอม
ที่ฉัน ก็เพราะแล้วเธอจึงรักตั้งแต่ กับเธอ ถ้าเล่นกีตาร์ต้องล้างมือด้วยใช่ไหม
ใช่
ไอ้มันตกกระปรกอ่ะ
ไม่ได้สกปรกค่ะ
มันไม่สกปรกหรอ
อูคูเลเล่เป็นภาษาฮาวายเอียน ความหมายของคำว่าอูคูเลเล่ถูกแยกเป็นสองคำคือ อูคู ซึ่งแปลว่าของขวัญหรือรางวัล ส่วนคำว่าเลเล่แปลว่าการได้มา ดังนั้นเมื่อสองคำนี้มารวมกัน จึงแปลความหมายได้ว่า ของขวัญที่ได้มา
มันเป็นปิ๊กไว้ดีดกีตาร์
ปิ้งมันเหมือนโชเบอรี่มา เหมือน
แต่ว่าอย่าทำหายนะ แต่ถ้าวีเวอร์เก่งเก่งแล้วใช่ป่ะดีดเก่งแล้วแบบพี่ริวใช่ป่ะก็ไม่ต้องใช้ปิกก็ได้ใช้มือดีดดีดก็ได้
ถ้าไม่ใช้ปีกหรือใช้มือ
ได้
ทำแบบนี้แหละ
ได้ นี่เออได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
แต่ต้องทำเบาๆนะเดี๋ยวสายมันขาด สายมันขาดเดี๋ยวเราไม่มีเงินซื้อใหม่
ไม่มีซื้อใหม่
ซื้อใหม่มันก็เปลืองเงิน
หาย นี่คือกีตาร์ของดี
ระวัง โชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิ
ตรงนี้ ไม่อันนี้เนี่ย
กีตาร์
บาบาเป็นนักแสดงกับวีเวอร์สองคน ไม่รู้ ไม่ใช่แบบนี้
เขาเล่นฝั่งนั้นกันค่ะ
ฟัง
เออเขาเล่น
ฟัง ฟัง ฟัง
ไม่ใช
ไหนอ่ะว่าถ้าเล่นต้องเก็บแบบนี้
่ ไม่ เออต้องวางเบาๆนะ
ต้องนั่งบอล
ถ้ากีตาร์มันล้มมันจะแตกนะ
ถ้าไม่ วางแบบนี้เดี๋ยวมันผิดด้านต้องวางแบบนี้
ต้องวาง
แบบนี้
ตั้งไม่ได้ สวัสดีไหว้ด้วยไหว้คุณผู้ชมด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ฝากกด Subscribe ให้น้อง วีด้วยนะคะ
กระดิ่งกุ้งกิ้ง
กดกระดิ่งให้ด้วยนะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้ง มองคุณผู้ชมเลยสวัสดีค่ะ ทุกคน
สวัสดี ค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
เจอกันที่หน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจอยนะคะ
นี่บ๊ายบา ย ส่งให้นี่ ป๊าป๊าถ่ายกล้องเป็นคุณผู้ชม โอเคไปกัน
โอเค
<laughs>